สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีเด้อครับท่านผู้ชมครับ พามาตามต่องวดครับ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 โค้งสุดท้ายนะครับ แนวทางของพ่อน้อยดาวเรืองเด้อครับผม งวดที่ผ่านมาครับ เลขเด่นครับ เลขของพ่อนี่ครับผม จับเข่า 3 ตัวตรงเลยนะครับ 597 ครับ ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ ว่างวดวันที่ 1 มีนาคม 2565 โค้งสุดท้ายครับ พ่อน้อยเพิ่นจะเน้นให้ตัวใดเด้อครับผม ถ้าตัวเลขถูกใจตรงใจโดนใจจังตามครับ ถ้าบ่ชอบให้ผ่าน ไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
9 กับ 7 นี่ไหนจะแห้งเนาะ
ครับพ่อ
จับคู่ให้แล้ว
ครับผม 890 890 เป็นเลขติดบ่พ่อหรือเลขหยังครับผม
เป็นเลขโครงสร้างเขา
เลขโครงสร้าง
งวดที่แล้ว
ครับ
ก็ล่างบน
เข้าทั้งบนและล่าง
ล่างก็ยังมาอยู่คือเก่าอยู่
ครับพ่อ
งวดที่แล้วก็ 57 9 มันอยู่นี่
ครับ
7 อยู่นี่ มันอะไรมันก็ 597 เนาะ
ครับผม
แม่นค่ะ
มันยังมา 57 อีกอยู่
ครับ
วันนี้ก็ตามมาอีกก็เลยเอาเป็นเลข 5 เป็นเลขกันวิ่งเข้า
ครับพ่อ
เลข 5
ค่ะ เด่น 5 บ่พ่อ
ครับ
เด่น 5 นี่คือมีอัน คือบ่จับคู่ 5 ให้ คือจับคู่ 8
มันจะเป็นเลขบนนะ
ครับ
อ๋อ เด่นวิ่ง
เด่นวิ่ง
นี่เป็นเลข
เพราะว่าคันวิ่งเนี่ยมันสิแยกไว้ต่างหาก คันจับคู่ก็คือจับ
ของเฮามันจะเน้นล่าง
ครับ
อันนี้เป็นเลขโครงสร้างเนาะพ่อเนาะ 890 567
แต่เฮามัก 50 เฮาก็ซื้อได้เฮาจะมัก
ครับ
96 เฮาก็ซื้อได้ เฮาจะมัก 58 เฮาก็ซื้อได้นะ
ครับ
เพราะมันเข้ามาล่างบนสองงวดเลยเด้
ครับผม
ค่ะ
งวด 08 มันก็เข้า
ครับพ่อ
8 อยู่นี่ 0 อยู่นี่ 1 อยู่นี่
ครับ
เข้าฮอดสามตัว
ครับ
ห้าโตพุ่น มาไล่มากัน
แม่นค่ะ
เข้าห้าพุ่นเด้
ครับ
ค่ะ
เลขโครงสร้างนี่สามตัว
88
พ่อ
แล้วจะมาแล้ว 0 9 1 5 อีหยังนี่ละ
ครับ
มันเลขรางวัลที่หนึ่งมันหกตัว ของเขาสี่ตัว
ครับ
เขาห้าตัว เพราะมัน 88 เนาะ
ค่ะ
มันมี 8 พร้อม
ครับ
แมนค่ะ
มันขาดตัวหนึ่งของเฮามันบ่ได้หมด
อืม ครับ
งวดนี้เขาว่าหันกับเขาอีกข้างบนคือเก่า
ค่ะ
ครับแต่พ่อนี่บ่ได้จับสามตัวให้มันบ่พ่อ
ค่ะ
บ่ได้จับแต่ว่าก็มั่นใจนี่ล่ะ
อืม ครับ
อ๋อของคุณพ่อมั่นใจ
ของเฮามันจะออกเสียงสินะ
อ่า
87อ๋อนะครับ
นี่นี่
ครับโอ้
สังเกตเบื้องคุณพ่อสิจับตัวเลขก็คือจับเสียงกันนะครับผมครับเสียงไม่สั่น
จับเสียง
อืม
นะครับผม
ถ้ามันจะรอดมากสีมันก็คือ0งวด08มันก็ออกยากอยู่
ครับ
ครับเนี่ย
08มันออกจังซี่
ครับพ่อ
97ก็ออกอยู่นี้
ครับ
57 ออกอยู่นี้
ค่ะ
ครับ
ครับผม อืม
อ๋อนะครับผม
พ่อ หรือจังสี่ก็ได้บ่พ่อ
แม่นได้คือกัน
เสียงไปจังสี่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
เสียงสีก็ได้จัง
เสียงใดหมด
ครับ
สีก็ได้
คันเสียง
อืมจังสี่เนาะพ่อเนาะ ครับแต่ว่าพ่อเน้นไปที่87
87กับ 68
87 กับ68เป็นบนหรือเป็นล่างพ่อ
เลขล่าง
เลขล่าง
มันก็จะเป็นล่าง
โอ้
ของคุณ
เป็นล่าง
ไอ้นี่เลยพ่อ
พ่อเน้นล่าง
อันนี้เป็นบนเป็น
อันนี้เป็นวิ่งบน
บน เป็นเลขวิ่ง
วิ่งบน
วิ่ง
วิ่งโอ้แต่
ของเพิ่นเป็นเลขวิ่ง
นี่
วิ่งวิ่งหากับเจ็ด
นี่ค่ะงวดก่อนนี่คุณพ่อได้ส่งตัวเลขให้แม่หมูนะคะเนาะ
ครับ อืม
นี่เป็นเลขตัวเลขงวดก่อนนี่ นี่ค่ะ แต่ว่าแม่หมูคุณบ่ได้ลง
ครับ
อืม
จริงๆแล้วลงในช่องดอลลาร์นะครับพี่น้องเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ลงตอนที่ได้คุยกันกับคุณยายหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับคันผู้ใดได้เบิ่งช่องดอลลาร์ก็จะเห็น
ค่ะ
อันนี้ของงวดที่แล้ว
ของคุณพ่อน้อย
แมนงวด
งวดที่แล้ว
ดาวเรืองนะครับ
ที่แล้วนี่ค่ะ
ครับ
179 57 ก็อยู่นี่
อืม ครับผม
เพิ่นส่งตัวเลขให้แม่หมูแต่ว่าแม่หมูแห่งบ่ได้ลงให้เพิ่น
อืม
<laughs> ก็
ครับ
ถูกพัดสามตัวเนาะค่ะ
เอาจังสันเลยลูกหลาน
ค่ะ
ครับผม
จังสันเด้อ
ครับ
ค่ะ
และสามตัวนี่พ่อมักตัวใดถ้าจะจับสามตัวนี่พ่อ
สามตัวก็จับหาเป็นหลักร้อย
จับหาหาเป็นหลักร้อย
หาเป็นหลักร้อย
ให้หาเป็นหลักร้อยเนาะพ่อเนาะ
หาเป็นหลักร้อย
ครับผมอืม
ค่ะ จะเป็น568ก็ได้587ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อืม
อืม
ครับ พ่อเพิ่นว่าให้หาอยู่หลักร้อยเด้อครับท่านผู้ชมครับผม ครับถ้าบ่ชอบตามที่พ่อเพิ่นเน้นให้87กับ68พ่อเพิ่นว่าจับได้เลยครับส่วนมากจะมาโตเฉียงเด้อครับ จะ68 87 59 50เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ อืม70นี่เป็นไปได้บ่พ่อ70เนี่ย60นำนี่พ่อ เนาะครับผม อืม
ไม่มากเลขกัน มันจะหนีไปไกลกันเด้
จ้ะ
ครับ
ครับแม่นพอ
คันออก 30ก็มาออก20จังซี่นะ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
คันก็จะมั่นใจ ว่ามัน87นี่ มันเก่าเกตเนาะมันออกเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่มันถิ่มมันออกหนีมาห้องห้อง มันก็โป๊ะแล้วแหละมันก็87แล้วแหละ
อืม ครับ
ค่ะ
แต่แม่นวันเลขหาวันออกวันพฤหัสวันหาก็หาเป็นหลักร้อยเข้ามานี่ มันก็ต้องแม่นหา
ครับ
587
อื
อืม
ม
568จังซี่นะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นวิ่งเขาก็วิ่งก็ได้คือเขาเป็นเลขวิ่งบาดนี่แม่นบ่
ครับ
ค่ะแม่น
ล่ะ
ครับ
ค่ะ
มันก็เข้ามาคือเก่ามันนั่นอยู่แล้ว
อืม
เลขรางวัลมันแห้งกันหามาก็เป็นต้องเป็นเลขต้องอยู่หลักร้อย
เลขโครงสร้างนี่ถือว่ามาหมดสุโตเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เลขโครงสร้าง ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ท่านใดหาเลขโครงสร้างด้วยครับเป็นสูตรของพ่อน้อยรัตพ่อน้อยดาวเรืองครับ 890567ครับงวดที่ผ่านมาเลขโครงสร้างพ่อเข้าทั้งบนและล่าง3ตัวตรง2ตัวบน2ตัวล่างครับ งวดนี้ครับท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่ามาแน่นอนครับเลขโครงสร้าง พ่อเพิ่นเด่นให้แค่2คู่เท่านั้น87กับ68พ่อมัก2คู่นี่หมดเท่านั้นบ่ครับพ่อ
มักสองคู่
ครับแล้วก็ล่างเน้นล่าง
เน้นล่าง
เน้นล่างโอ้5กับ7นี่พ่อเพิ่นว่าเห็นเน้นเป็นบนเด้อครับ5นี่จะมาหลักร้อยมาพ่อ
มาหลักร้อย
โอ้หามาหลักร้อยครับท่านผู้ชม
เอาจังสั่นละเอาล่ะ
ค่ะ
ครับพ่อ โอ้นะครับเนาะถ้าชอบก็ตามเนาะพ่อเนาะเป็นแนวทางให้เนาะครับพ่อ
ค่ะ
ครับเอาขอบคุณครับคุณพ่อ ครับผม
ค่ะ
ครับ
มัน
ครับ
พ่อก็
จ้ะ
ว่าก็สิว่าสิซื้อกับ87นี่แหละ
ค่ะ
87
มัก87นะพ่อเนาะ
มัก87
ครับ68นี่ก็มาไหล
68วัด หลวงปู่ที่ศูนย์มันก็มา68มันก็มาเข้าของเฮาอยู่นี่
แม่นก็มาตรงกันอยู่พ่อ
ค่ะ
ผู้มันซื้อมันก็มาเอามันก็ว่าเข้ากันว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ผู้นั้นมันสิว่าสิซื้อ68เอา68ก็ของเฮาตัวย้ายว่าซั่นดอกมันก็อยู่ใน มันก็เข้ากันได้ดีว่าซั่น
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยว่าจั่งซี้ครับ
ค่ะ
ครับ เอาครับท่านผู้ชมครับแคปเอาเด้อครับแนวทางของพ่อน้อยดาวเรืองครับ งวดวันที่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขียนวันที่ให้เด้อครับผม
เลยบ่ได้ไป
งวดวันที่1มีนาคม2565ครับเลขโค้งสร้างพ่อ890ครับ567ครับ พ่อจับให้แค่2คู่ด้วยครับ87 78 68 86เน้นล่างครับ
เปิด ฟังวันที่
บน พ่อให้วิ่งหากับ7ครับ พ่อเพิ่นว่าครับให้หาอยู่หลักร้อยเด้อครับท่านผู้ชมครับ
มัน
จะหา 68 586
ขึ้นบ้านใหม่บริษัทก็แอดคาราบาวก็บ่เล่นอยู่บ่นี่อยู่ผู้เล่น
ครับ หรือหา87ก็แล้วแต่ชอบเด้อครับผม
แอดคาราบาวก็
ครับคลิปนี้ช่อง YouTube บ่าวเฒ่า Channel ครับช่อง YouTube บ่าวเฒ่าน้ำโชคครับ
ช่อง 7 พวกช่อง3 ช่องไอ้ทีวีช่อง 3 4
ขอทุกท่านถูกหวยรวยเงินสุขคนเด้อครับผมครับ
ห้วยเขาหลายช่องอยู่ดิ
อืม
คลิปนี้บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ
ของมันไล่คุบ